สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียน วิธีฝึกทักษะการสร้างเพื่อนใหม่ และรักษาเพื่อนเก่า วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคที่ช่วยให้เด็กสมาธิสั้น สามารถเข้าสังคมได้ดีขึ้น และรักษามิตรภาพที่ดีได้นานค่ะ เด็กสมาธิสั้นมักเจอความท้าทายในการเข้าสังคม บางครั้งพวกเขาอาจไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคุยกับเพื่อนใหม่ยังไง หรือไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ยาวนาน วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ ว่าเราจะช่วยให้เด็กพัฒนาทักษะนี้ได้อย่างไร ลองใช้เทคนิคง่ายๆ เหล่านี้ในการช่วยลูกนะคะ หนึ่ง. ฝึกให้เด็กแนะนำตัวเองอย่างมั่นใจ บางครั้งเด็กไม่แน่ใจว่าควรเริ่มพูดอะไรดี เราสามารถให้เขาลองพูดแบบง่ายๆ เช่น สวัสดี เราชื่อ เราชอบเล่น หนูเล่นด้วยได้ไหมคะ การฝึกแบบนี้ช่วยให้เด็กกล้าพูดแล้วเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นค่ะ สอง. สอนให้เด็กเป็นผู้ฟังที่ดี ทักษะการฟังเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ลองสอนให้ลูกสนใจสิ่งที่เพื่อนพูด และตั้งคำถามเพื่อสานต่อบทสนทนาเช่น เธอชอบเล่นอะไรบ้าง หรือวันนี้สนุกไหม สาม. ฝึกการเล่นร่วมกัน การแบ่งปันเป็นกุญแจสำคัญค่ะ ลองให้ลูกฝึกแบ่งของเล่นกับเพื่อน หรือให้โอกาสเพื่อนเล่นก่อนเป็นบางครั้ง เพื่อสร้างมิตรภาพที่ดีขึ้น สี่. ช่วยลูกจัดการความขัดแย้งอย่างเหมาะสม หากมีปัญหากับเพื่อน สอนให้ลูกใช้คำพูดที่สุภาพเช่น หนูรู้สึกไม่ดีที่เพื่อนแย่งของเล่น ขอให้เราแบ่งกันได้ไหม แทนที่จะโกรธหรือตะโกนใส่กัน ห้า. ให้คำชมเมื่อเด็กทำได้ดี เมื่อลูกสามารถเล่นกับเพื่อนใหม่ได้ หรือแสดงพฤติกรรมที่ดีต่อเพื่อน ให้เราชื่นชม เช่น ลูกแบ่งของเล่นให้เพื่อน แม่ภูมิใจมากเลยจ้า การเสริมแรงเชิงบวก ช่วยให้เด็กอยากทำพฤติกรรมดีๆ ต่อไปค่ะ เทคนิคเหล่านี้สามารถช่วยให้เด็กเข้าสังคมได้ง่ายขึ้น ลองนำไปฝึกใช้กับลูกของคุณดูนะคะ แล้วมาสังเกตว่าพวกเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือไม่
ณ บ้านของเด็กคนหนึ่ง
ลูกจ๋า ถ้าลูกอยากเล่นกับเพื่อนใหม่ ลูกควรพูดยังไงดี หนูจะบอกว่า สวัสดี เราชื่อมิ้น มิ้นขอเล่นด้วยได้ไหม ดีมากเลยลูก แล้วถ้าเพื่อนเล่นอะไรที่หนูไม่เคยเล่นมาก่อนล่ะ หนูก็จะถามว่า เราจะเล่นกันยังไงหรอ มิ้นอยากลองเล่นด้วย เยี่ยมมากจ้า ลูกเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ แบบนี้ เพื่อนจะชอบเล่นกับลูกแน่นอน
การสร้างและรักษามิตรภาพเป็นทักษะสำคัญที่เด็กสมาธิสั้นสามารถเรียนรู้ได้ การฝึกฝนให้พวกเขามีทักษะทางสังคมที่ดี จะช่วยให้พวกเขาสร้างความสัมพันธ์ที่ยาวนานและมีคุณภาพ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้กับลูกของคุณนะคะ แล้วมาสังเกตดูว่าพวกเขาปรับตัวได้ดีขึ้นหรือไม่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ